เนาะจบเนาะแม่นบ่ล่ะภาษาบ้านเฮามันเป็นจังซั่น
จบจบงามอันนี้
แม่น
โดย
ก็ถือว่าอันมิตรภาพทางพี่ก็ดีอยู่ดอกเนาะ
โดย
ไปพุ่น สวัสดีครับ FC ทุกท่านทุกคน ครับมื้อนี้ พอกันอยู่ที่โคกหนองนาเขยลาว โคกหนองนาเขยลาวครับท่านผู้ชม ก็ บ่ค่อยได้ ลงคลิปนะครับ บ่ค่อยได้ลงคลิป มื้อนี้พอดี มีเวลาก็เลย ขออนุญาตลงคลิป ให้ท่านผู้ชม FC ได้เบิ่ง เนื่องจากมี พี่น้องฝั่งซ้ายนะครับ นางเอก ช่องไดบุรุ นะครับถ้าทำ ผู้ไทดำเอเวนเจอร์ลองเบิ่งนะครับ ว่าเป็น พี่น้องมาจากฝั่งซ้ายนางเอกช่องใด หรือทำเอาเอก็ได้นะครับ เพราะว่ามันนี้มีมา พร้อมกันพร้อมเพียงแห่งหนานะครับ บ่าวเอทีมงานบ้านนา เสือร้ายตอนพิลาอุดรธานี ผู้ไทดำเอเวนเจอร์ แล้วก็ต้นตำรับเบานิพนธ์คำตะกร้าหรือเขยลาวนะครับ มื่อนี้ชยันต์บ้านม่วงก็เลยมาแจมนะครับท่านผู้ชม โอ้วิวบ่ค่อยดีเลยบ่ค่อยได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็ได้ ถ้าพี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้ก็ รบกวนติดตามเลยเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ชยันต์บ้านม่วงด้วยนะครับ เอามาพบพ้อกันกับ บ่าวเอทีมงานบ้านนาครับท่านผู้ชมครับ นี่ง่าย เสือลายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ่าวเอ
ครับ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเรา
ไม่ได้เจอกับอากี่เดือนแล้วครับผม
โอ้หลายเลยหลาย
5 เดือน6 เดือนแล้วเนาะครับเนาะ
ครับหลายหลาย
ช่วงนี้ผมตอนนี้ครับกำลังยุ่งๆในการเฮ็ดงานครับ
อ๋อ
เฮ็ดงานนี่หมายถึงว่ากำลังปลูกบ้านสร้างเฮือน
อ๋อ
เฮ็ดเฮือนใหม่ครับ
ครับครับครับ
ก็เลยบ่ค่อยได้ลงคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งแน่จักหน่อย
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็กำลังสิข้ามไปลาวได้นี่
บ้า
แม่นครับ
อ๋อ
ก็เลยมาแวะหาอ้ายไส้ซะก่อนจักหน่อยหนึง
ครับ อืม
ผมก็สิได้ ตามคำเรียกร้องพี่น้องครับ เพิ่นอยากเห็นภาพบรรยากาศเก่าๆที่
อื
ผมเคยถ่ายรายการครับ อยู่ที่
ครับ
เมืองบุรีคันแขวงบุรีคำไส้ครับ
อ๋อ
เพิ่นอยากเห็นภาพเหล่านั้น ผมจึงได้ตอบสนองความรู้สึกของ FC เลย
ดีดี
เพิ่นเรียกร้องเขามาหลายผมก็ต้องได้ไปจัดเอาเลยบรรยากาศแบบนี้
ดีดีดี
คือช่วงนี้ครับเป็นช่วงฝ่าฝนกำลังตกเนาะพี่น้องครับ
ครับ
กำลังตกมันก็เป็นช่วงฤดูกาลของชาวนา เพราะว่าจะเป็นคนอีสานบ้านเฮา
ครับ
หรือว่าคนลาวที่เป็นชาวนาหรือว่าทุกๆประเทศทั่วโลก
ครับ
ที่เฮ็ดอาชีพทำไร่ไถนาคือกันครับ
ครับ
มันเป็นช่วงทำงานหน้าครับมื้อนี้มื้ออื่น
อืม
ผมสิเดินทางข้ามไปที่ประเทศลาว
อื
เพื่อที่จะบันทึกรายการก็คือจะไปเอาภาพบรรยากาศในการปักดำทำนาครับ
ม
ช่วงนี้เป็นช่วงตกกล้า
อืม
การตกกล้าของเพิ่นที่ผมได้ข้อมูลมาครับถือว่าคือบ้านเฮา
อืม เขาจะเอาเฮ็ดจั่งใด
บ้านเฮาไถละวานเห็นบ่ครับ
อา
แต่พื้นที่ที่ผมจะไปนะครับ อยู่บ้านผักเบือก
อืม
มันจะเป็นภูเขา
อ๋อ
ภูเขาเพียงภูเขาขึ้นเรื่อยๆแต่บางคนก็จะเป็นเจ้าของของภูเขาลูกนั้นเลยเด้
อ๋อ อ๋อ
เพิ่นก็สิได้เอาไม้ครับซักเป็นหลุมเป็นหลุม แล้วก็เอาเขาหยอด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 ซักเป็นหลุมหยอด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 
สมัยแต่กี้บ้านเราเมื่อ 50 ปีที่แล้ว หรือว่าประมาณ40กว่าปีเกือบ50 ปีนี่เขาเอิ้นว่า
ครับ
นำเข้า
ซัก นำเขาซักหลุม
แม่น ซักหลุมนำเข้า
ครับ แต่บ้านเฮานี่ มันเป็นพื้นที่เพียงอยู่ครับ ครับ พื้นที่เพียง
อืม
แต่ของเขาเจ้ามันเป็นพื้นที่ภูครับ
ครับ
ภูเขาไปจั่งซี้เห็นบ่ครับ
อืม
เขาจะซักตามภูเลย
อ
อาศัยแต่ฝนฟ้าอากาศ
ื ม มันสิเป็น
หยอดหยอด
เดี๋ยวโนนเดี๋ยวต่ำ
คือ เดี๋ยวนี้มันสิเป็นไปจั่งซี้เลย
อืม
ซักไปนำภูหั่นล่ะ
อา
บ้านเฮายังเพียงมีน้ำมาหงมาหยังอยู่เขาเจ้าคันฝนบ่เร่งนี่ก็บ่ได้กินข้าวเด้ครับ
อา อาๆๆ อ๋อ
มันจะบ่สามารถกักเก็บน้ำได้
อาๆๆ
น้ำหดก็เอาแต่น้ำซึมลงดินนั่นน่ะมาดูดมาเลี้ยง
อาๆ
คันฝนบ่เร่งคือบ่ได้กินข้าว
อ๋อ
เพราะว่าน้ำบ่ได้ขังคือบ้านเฮา
ครับ
บ้านเฮามันมี กักเก็บเนาะเป็นไร่นาเนาะ
ครับ
น้ำตกมาก็คือกักเก็บน้ำไว้บ่ให้ไหลไปไส
ครับ
แต่ตรงนั้นมันเป็นภูครับ ตกลงมามันก็ไหลหนีเบิดไหลหนีเบิดบ่สามารถกักเก็บน้ำไว้ได้ฉะนั้นแล้วต้องฝนเร่งจั่งสิได้กินข้าวครับ
อืม อืมอืมๆ อืม
คันฝนบ่เร่งบ่ได้กินข้าว
บ้านนั้นอยู่แขวงใดรึ
อยู่แขวงบริคันครับโอ้ยแขวงบริคำไซเมืองบริคัน
บุรีคันบ่ บุรีคำไซอ๋อ เมืองบริคันเนาะ
ห่างจากตัวปากซันเฮาประมาณ90กิโลเมตรครับใช้เวลาเดินทางประมาณ4ชั่วโมงครับ
อ๋อ โอ้ ก็ไกลเติบ
90 กิโลนี่4ชั่วโมงเพราะหยัง
ไกลเติบอยู่ตั่วนี่
เป็นจั่งซี้ครับ ขึ้นภูลงภูไป
อ๋อ
เกี่ยวคดโค้งไป ไปเรื่อยครับ เส้นทาง
อ้อๆๆๆๆ
พี่น้องอาจจะเบิ่งอันที่บ่าวเอบรรยายบ่รู้เรื่อง แต่ไปสามารถติดตามคลิปได้
จั่ง ท่าเบิ่งติดตามคลิปบ่าวเอเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
โอเค ๆ
ช่วงนี้ก็หลายปัญหาครับคุณอาครับ หลายปัญหาแล้วก็
อืม ครับ
กำลังเฮ็ดกำลังสร้างผมมันก็หลายอย่าง
ดีๆ คันแม่นเฮ็ดสร้างแล้วมันก็ต้องมีปัญหาแหน่จักหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ครับครับ
คือเขยลาวคือบ่าวนิพนธ์ก็ตอนแรกก็ขลุกขลักแม่นบ่ตอน
ครับครับ
ก่อสร้างแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ทีนี้พอมาสำเร็จ พอเป็นรูปเป็นร่างเป็นบ้านเป็นเรือนเสร็จปุ๊บก็น่าอยู่
ครับ
แล้วก็เป็นหม้องที่รับแขกรับคนพี่น้องมาหาก็มีหม้องอยู่หม้องเซาก็แบบสบาย
ต้องบอกพี่น้องซะก่อนว่าคันเห็นบ่าวเออย่าฟ้าวดราม่าเด้
ครับ
ดราม่าบ่ได้เด้เพราะว่าบางคนเห็นบ่าวเอโพสต์อยู่ช่องใดมันก็สิเพิ่นก็สิมีกลุ่มที่เพิ่นฮักแล้วก็สิมีกลุ่มที่เพิ่นซัง
อา ธรรมดาครับ
กลุ่มที่เพิ่นซังเห็นผมโพสต์อยู่ไสเพิ่นสินำโจมตีทั้งเบิดแต่ผมก็บ่อยากใส่ใจดอก แต่ว่าต้องเรียนให้พี่น้องเขาได้ทราบซะก่อน
คือมันเป็นธรรมดาบ่าวเอ คือคนเราอะมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบ
ครับผม
อาคือกัน
ครับ
ไผก็บ่มีไผว่าสิมามักเรา100%ดอก
ครับ
แต่พระอยู่วัดเขาเจ้าก็ยังซังเนาะพระพุทธรูปอยู่วัดก็ยังติว่าตาเหล่ตาดีตาบ่ดีหัวแหลมหัวบ่แหลม
ครับ ครับครับธรรมดาเนาะคุณอาเนาะ
งามบ่งามก็คือกันแหละ
สัจธรรมของมนุษย์เนาะเป็นแนวนั้นนะครับ
เออ พระพุทธเจ้าเขาเจ้ายังติเนาะ
ครับ
ฉะนั้นคืออย่าไปใส่ใจคือเอาในส่วนที่เป็นประโยชน์กับเราแล้วก็เอาน้อมจิตในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์แล้วก็สิ่งที่มันดีก็พอ
ครับผมครับ
มันจะเป็นมีกำลังใจต่อสู้ไง
ครับ
ถ้าเกิดว่าสิ่งใดที่มันบ่เป็นประโยชน์ในการสร้างแรงบันดาลใจเราก็ถิ้มไป
ครับ
จบ
คือบ่าวเอมามื้อนี้ครับบ่ได้มาแค่บ่าวเอผู้เดียวมากับสาวลาวนำนะครับถือโอกาสได้พาบ่แม่นว่าพาดอก
ครับ อ๋อ ครับ
น้องปรารถนาเพิ่นมาประเทศไทย
ชื่อหยังก่อนนะ
น้องปรารถนาสาวในนามสาวคำม่วนเมืองลาว
อ๋อน้องปรารถนา อ๋อนางเอกช่องไหนเนี่ยน้องปรารถนานี่
สาวคำม่วนเมืองลาว เพิ่นก็เป็นนางเอกหลายๆช่องช่องผมเพิ่นก็เป็นแน่ช่อง
อ๋อ
มันก็มีช่องหลักของเพิ่นอยู่แต่ว่าช่องผมก็ในช่วงนี้เป็นนางเอกช่องผมอยู่ตอนนี้
อ๋อ แสดงว่าดังพอสมควรตัวนี่
ถือว่าดังครับ ถือว่าดัง
วันนี้ข้ามมาเมืองไทยไอ้ข้ามมาเมืองไทยนี่ไม่ใช่ข้ามมาเมืองไทยมาโคกหนองนานี่ครั้งแรกกันบ่นี่
ประมาณครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองบ่
แต่ว่าเจอกับผมอยู่โคกหนองนาครั้งแรกครับ
อ๋อห้วยเฮาคือตกข่าว
มีสาวลาวมาได้มีสาวลาวมาได้
เฮาคือตกข่าวเหรอ
เอา
บ่หมายถึงว่าไอ้น้องปรารถนานี่คือมาโคกหนองนานี่ครั้งแรกหรือครั้งที่สองครั้งที่สองแล้ว
ครั้งที่สองครับครั้งที่สองครับ ครับ
โอ้แสดงบ่มีคนส่งข่าวเฮาดอกอันนี้
บ่มีคนส่งข่าวครับเพิ่นมั่งเพิ่นมั่งบ่อยากให้ผู้ใดเห็นติ
ตาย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 
เอาจังให้คุณอาไปทักทายสบายดีเพิ่นเนาะ
ครับครับเดี๋ยวก่อนสิไปหา
ครับ
น้อง
สาวคำม่วนเมืองลาว
ปรารถนา ไปหาน้องเดี๋ยวได้ให้ผู้ที่ดำเอิญเจอได้บอกกับพี่กับน้องจักหน่อยซะก่อน
ครับ
เพราะว่า FC ช่องชยันต์บ้านม่วงนี่ก็ที่จริงก็มาจาก FC ช่องผู้ดำมาแหละแต่ว่าเพิ่นอยากเห็นช่องชยันต์ว่าผู้ดำเพิ่นไปเมืองลาวจังไดม่วนบ่ไปเที่ยวเดือนหนึงจักเทื่อกลับมาจังไดจังซั่นจังซี่ให้เพิ่นอธิบายให้พี่น้องฟังจักหน่อยนะครับ
บ่
ครับครับ
เว้าให้ฟังแหน่เว้าให้ฟังแหน่อ้าวสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับช่องแซนมันม่วงครับ
ครับผม ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปเพลงเท่านี้นะครับ
โอ้ยอย่าเผาปิดแล้วได้หักกระเป๋าหนึ่ง
เอาบ่ปิดเลยบ่
เออ โอ้ยว่าจังไงเนี่ย
เอา
เอามีหยังสิเล่าก็เล่าโลดเอาบ่หยังเอาตามสบายเลย
ก็บ่ได้เห็นโดดเนาะ
จัก 2 นาทีครับ
ก็อากาศดีวันนี้เดี๋ยวฝนตก
ครับโอ
ไป้หาเห็ดกันละบ่พี่น้องเอ้ย
เออเอา
เห็ดหลายเด้อเห็ดอันโปะแม่ปิ้นไปหาเห็ดโคมนี่โอ้โหเต็มซองกระมังเลยบ่เบิ่งเลยเนาะ
เออ เต็มหน้าฟีด Facebook ปุ๊บ
เต็มหน้าฟีดเจอแต่แม่ปิ้นเจ็บเห็ดโอ้ยกระดักกระดออ่ะสิถามยังเฮา
อืม อืม ก็นั่นละพี่น้องก็อยากถามไถ่ว่าผู้ให้ดำสบายดีบ่
อ่ะ โอ้กะสบายดีพี่น้อง
ไปลาวมื้อใดมามื้อใด
ไปเล่าโอ้ตรงนี้อยู่ไทยอย่างเดียวเลยอ่ะ
โอ้อยู่ไทยอย่างเดียวเลย
ไทยอย่างเดียวเลย
โอ้ยังบ่ทันไปเนาะอ๋อคาดว่าสิไปนำบ่าวเอบ่
โอ้
ให้เพิ่นไปผู้เดียวซะ
ไปบ่ได้หรอก
บ่
ไปนั่นกันบ่ได้
อ๋อไป
ขัดแข้งขัดขากัน
แค่กันขากัน
คนละหม้องว่าไป
ไม่ขากันตาย
เพราะง่ายๆว่ามันเป็น
ยากอีก
มันเป็นคนละสไตล์แม่นบ่
บ่อยากไปนำซื่อแหละ
<laughs> บ่
ผมก็บ่อยากให้ไปนำอ่ะ
<laughs> บ่อยากไปนำ
โอ
บ่ไปก็บ่ไป
้
ไปหยัง
อาๆๆๆ
ไปก็บ่มีหยังเนาะ
บ่อยากให้ไปนำ
มีแต่ผู้สาวแล้วเบื่อ
บ่
ผมก็บ่อยากให้ไปนำอีหลีนะ
เราอยากเจอแต่ผู้ชายจักหน่อยก็เจอแต่ผู้สาว
เออๆๆๆตัวมันต้อง adventure นะ
เจอแต่ป่าแต่เขา
ตัวมันต้อง adventure เข้าป่าเข้าดงไป
ประมาณนั้นแหละ
แต่บ่าวเอต้องไปหาผู้สาวเด้เขาว่าไฮไลต์เขาอยู่ที่ผู้หญิง
หาผู้สาวเบื่อ
เพราะว่าผู้หญิงนี่คือเป็นคน
เบื่อ
คุณอาคุณอามัน
ที่น่ารัก
ไม่ใช่ว่ามันหรอกมีช่องหนึ่ง
อา
ที่บอกว่า ผมนะเกาะผู้หญิงกินเกาะประเทศลาวกิน
อา อา
ผมรู้นะว่าใครเม้นต์นะ
อา
ผมรู้จริงๆผมขอพูดเลยว่าผมรู้ว่าใครเป็นคนเม้น
อ๋อ อาๆๆๆๆ
อันนี้ผมไม่อยากเปิดประเด็นนะครับคุณอาแต่ผมรู้
ครับๆครับ
แต่ผมอยากพูดว่าใช้คำว่าเกาะมันไม่ได้ครับคือการทำงานของผมนะครับ
อืม อืม
ผมกับน้องๆอยู่ฝั่งลาวนะครับน้องๆในทีมงานผมเลย
ครับ ครับ
ผมบอกเลยว่าการที่พวกเราทำงานนะพวกเรามีผลประโยชน์ร่วมกัน
อืม
ถ้าหาก บ่ซอยเหลือเกื้อกูลกันคือสิเฮ็ดงานนำกันบ่ได้ฮอดมื้อนี้ แล้วเราใส่คำว่าเกาะกินนี่บ่ได้ครับผมก็มีปัญญามีสติปัญญาของผมที่สามารถดำรงชีพแล้วก็หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของผมได้
ครับ เรามีวิธีทางของเราอยู่แล้ว
ครับมือบังกล้องครับมือบังกล้อง
มี มี แต่ผมรู้นะ
ไม่ได้บังไม่ได้บัง
คุณอาครับผมไม่ได้เดือดแต่ผมรู้เป็นคนใกล้ตัวผมด้วยผมรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครหรือว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร
ครับ อ้อ อ้อ อ๋อมีทั้งผู้หญิงผู้ชาย
มีคนเดียวนี่แหละที่ไปซ้ำป้วนปั้นนะ
ไปจัดมาซะไป
อ๋อ
ผมรู้ว่า
ฮะ
เอาไหน
ผมรู้จริงๆคนใกล้ตัวด้วยผมรู้
<chuckles> อย่าให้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  <chuckles>
ผู้ใดเอาให้ไปจัดมาซะไปจัดไอ้จัดให้
แต่ผมคิดว่าคนถ้าเพิ่นดูคลิปอาน่ะ
อืม
เพิ่นก็คงจะได้รับฟังผมรู้อยู่แล้วว่าใครเป็น
อืมอื
ไปจัดมัน
คนเม้น
ม
มา
แต่ผมไม่บอกก็แล้วกันแต่เขาก็
อืม
โหดโหดโหดอันนี้หยอกหยอก
คงจะรู้ครับ
อืม
ไม่ใช่มันจะเพิ่นสิว่าให้เฮาก่อบ่ได้คือเฮาสร้างมาตลอดเฮาช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอด
ครับ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำกันเอื้อต่อกันมาตลอด
ครับ
สิว่าแนวนั้นบ่ได้ มันบ่ได้ครับคือผู้พี่น้องผู้เพิ่นฮักเพิ่นก็ฮักเอแม่นบ่ครับเพิ่นก็ฮักพี่แขกฮักทุกคน
อืม ครับ ครับ
ก็ขอบคุณผู้เพิ่นฮักเด้แต่ก็
ครับ
ขอบคุณครับ
มี ส่วนหน่อยที่เพิ่นคิดเช่นเห็นต่าง แต่เพิ่นจะตามเลยผู้ใดเห็นผมอยู่ไสเพิ่นจะตามเกาะตามแกะกันตลอด
อืม ครับ
ก็เข้าใจอยู่ว่าบ่มักก็อยากให้เพิ่นแค่แบบบ่ต้องใส่ใจผมก็พอบ่แม่นว่า
อืม
บ่ให้เกียรติผู้ท่านผู้ชมเด้ก็ถือว่าเพิ่นมีคติต่อผมแล้วนะ
ครับ อืม
สินำตามชีวิตผมอีหยังมากมายแต่ผู้พี่น้องผู้เพิ่นฮักเพิ่นให้กำลังใจผมนี่
อืม อืมๆ
เห็นว่ามีมากมายครับ
โอเคเข้าใจเราเอานั่นแหละส่วนที่คนให้กำลังใจเราพอ
ครับ ครับ แต่ผมรู้นะว่าใครนะ
ครับๆไม่เป็นไรปล่อยผ่านไปโอเคโอเค
ครับแต่ผมอยากให้ข้าเจ้ารู้ด้วย
ครับๆๆๆโอเคครับโอเคครับ
ไปหาสาวลาวหรือยังนี่
ครับเดี๋ยวจะไปหาเดี๋ยวนี้
อืม
จ๊ะเอ๋
สบายดี
รายงานตัวหน่อยค่ะ
<laughs> สาวคำม่วนเมืองลาว <laughs> หรือว่าชื่อแท้ๆก็คือปรารถนา
จ้ะ โอ้ชื่อม่วนเดะชื่อปรารถนา
ปรารถนานี่
อ๋อ
<laughs> โดย
อันมาอั่น โคกหนองนานี่เทื่อที่สองแล้วบ่ติ
ที่สองแล้ว
ถือแรก
ตกข่าวเลย
ที่สองมาส่วนนั้นมาคือมาแวบๆมาส่งแล้วก็ไป
อ๋อ
บ่ได้มา
มาเธอแรกกันแหละแต่สอง
รู้สึกเป็นยังไงมาฮอดอันโคกหนองนาเทื่อแรก เพราะว่า เคยต้องเคยได้ยินอันต้องเคยได้เห็นอันคลิปวิดีโอคลิปของเขยลาวเนาะ
โดยโดย
แต่ว่าได้มาเห็นภาพบรรยากาศแล้วรู้สึกเป็นยังไงประทับใจปะ
งามดีก็คักดี
คักดีเนาะ
ก็เห็นแต่ในคลิปเนาะ บรรยากาศดีอยู่บ้านเราแต่มาเห็นตัวจริงก็คัก
แล้วอันแม่ปินที่แอลนี่ดังบ่คุณฟังผม
ดัง
ดังเนาะอ๋อ
คนมักเบิ่งหลาย
คนมักเบิ่งหลายบ่
เออเรามักเฮ็ดกินเก่งเฮ็ดอยู่ในกินเก่งก็เลย
อ๋อ
เบิ่งลาว
เคยคันจำบ่ผิดเคยเห็นอยู่ช่องผู้ที่ดำเอเวนเจอร์ตอนนั่งมอเตอร์ไซค์น่ะแม่นคนเดียวกันบ่
คนละคน
คนละคน
คนละคนเนาะ
คนละคน
คนละคนแสดงว่าจำผิดซะนะ
เออ
แก่แล้ว
สาวปรารถนานี่งามเนาะผู้ใดดำเนาะ
ว้า ย
อยู่แขวงใดก่อน
แขวงคำม่วน
แขวงคำม่วนบ่
แม่น
อ๋อ
ตั้งชื่อสองตามแขวงเลย
อ๋อ
แขวงคำม่วน
แขวงคำม่วนเลย
โดย
อ๋อ
ตรงข้ามกับ
บัดนี้
นครพนม
ส่วนใหญ่นี่อันพี่น้องทางพุ่นอาชีพนี่ทำนาบ่หรือเฮ็ดหยังส่วนใหญ่หรือว่าเฮ็ดสวน
ก็เฮ็ดสวนแน่เฮ็ดนาแน่แม่นเฮ็ดเป็นตามฤดู
อ๋อเป็นตามฤดูเนาะ
ก็มีเวียกประจำอยู่
อ๋อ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 
มีงานประจำ
มาอยู่โดนนี่เป็นไงคือฮอดบ้านอยู่บ่
บอ
กินฮอดอยู่
มาได้จักมื้อแล้วนี่
10 ปลายวันแล้ว
โอ้แสดงมาโดนเติบแล้วนี่
เย็บ
โดย
โอ้
มาโดนเติบ
11 มื้อแล้วสิโดนเติบแล้ว
โดนเติบเลย
สิคล้ายๆตอนข่อยเห็นไปกรุงเทพใหม่ๆแล้วข่อยคิดฮอดบ้านนั่นล่ะ
สไตล์เดียวกัน
เจ้าคือกันนั่นล่ะ
คิดฮอดเฮือน
เออนั่นแหละคิดฮอดเฮือน
โดนแล้วบ่ได้ไปนอนอยู่มานอน
เพราะว่า <laughs> เขาเคยอยู่ใส่เฮาก็คิดฮอดหมองหันได้แม่นบ่
โดยโดย
นั่นแหละ แสดงว่าเริ่มขึ้นฮอดบ้านแล้วบ้านนี้ ปกตินี่เป็นเห็นมื้อวานนี่เนาะเห็นอยู่ในคลิปช่องหมอเอเป็นนางเอกช่องหมอเอบอกว่าขอยืมนางเอกช่องหน่อยนะพี่ว่าซั่น
อืม
เดิมที่นี่เป็นนางเอกช่องไหนนี่
ช่อง
ไม่ต้อง
ฮะฮะ <laughs> บ่ไปหยังบ่บอกก็ได้ แต่สิตามไปเบิ่งสิหาเบิ่งเอา
เนาะโอเค
เออสิหาเบิ่งเอา
ให้ทุกคนเบิ่งเอาเนาะ
ให้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อว่าอันสาวปรารถนานี่เป็นนางเอกช่องไหนเป็นช่องหลักเด้อพี่น้องเด้อ
โดยโดย
สาวปรารถนาเมือง
สาวขมวนเมืองลาว
เมืองลาว
สาวขมวนเมืองลาว
สาวขมวนเมืองลาว มีแต่คนงามๆเนาะสาวขมวนนี่เนาะ
งามก็ไปหาเอาที่
เอ้า
บ่หาบ่หา
มาลองกองแกงเลยทุกคนช่วงนี้มาลองกองแกงแล้วอาจจะเว้าแบบกำลังเสียปากแบบมันมักแซกปิ๊ก
อ่า
อาจจะอ้าปากแซกปิ๊กอย่างนี้แหละ
คือเฮาเห็นคนงามเฮาก็อันชื่นชมหั่นนะ
อ๋อโดย
มันก็ธรรมชาติ
ได้บ่เป็นหยัง
ชื่นชมบ่แม่นว่าเฮาสิไป คิดอันให้มันหลายกว่าหั้นบ่แม่น แต่ว่าเฮาชื่นชมกันว่า เออ งามเนาะ จบเนาะ แม่นบ่ล่ะ ภาษาบ้านเฮามันเป็นจั่งซั้น
จบ จบ งามอันนี้
แม่น
โดย
ก็ถือว่าอันมิตรภาพทางพี้ก็ดีอยู่ดอกเนาะ
โดยดี
ไปพุ้นกินปลา มาพี้กินข้าว
ทุกคนน่าฮัก
ครับ ครับ ครับ
โดย โดย
คือเว้าง่ายๆ ว่าตามประวัติศาสตร์ก็คือเมืองไทยกับเมืองลาวมันก็ส่ำพี่น้องกันหั้นนะ
เป็นน้องกัน แม่น
เพราะว่าพี่น้องข้อยก็มาแต่ฝั่งพุ้น อ้ายเขยก็เป็นคนฝั่งพุ้น
บ่
นี่ อ้ายเขยข้อยก็อยู่นี่ ปากซันนี่
อ๋อ ปากซัน ใกล้ๆ นี่
ใกล้ๆ นี่ นั่นแหละ มันก็เลยเป็นบ้านพี่เมืองน้องหั้นนะ
แม่น
ฮักแพงแบ่งปันกัน แต่ก่อนมันสิมีสะพานอยู่ไสแม่นบ่ล่ะ ก็มีแต่ข้ามเฮือไป
ข้ามเฮือ แต่กี้ เจริญแล้วก็เฮ็ดขัว
แม่น
แม่น
ใกล้แล้วเนาะ ใกล้สิได้ข้ามง่ายแล้ว ขัวอัน
อยู่บึงกาฬ
อยู่บึงกาฬใกล้สิแล้วแล้วล่ะ
โดย ใกล้แล้ว ใกล้จะแล้วแล้ว นั่นปีหน้าว่าจัก
ประมาณนี้ล่ะประมาณนี้ล่ะ
เนาะ
น่าจะแล้ว
จะได้ข้ามละ
เอ้า จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ FC ช่องชยันบ้านม่วงหน่อย เอ้า ฝากบอกพี่น้องให้แน่
ฝากติดตามเนาะ
ช่อง
สายัณบ้านม่วงนะทุกคนเนาะ
ครับ
นี่ก็เป็นคลิปแบบ อ๋อ สนุกสนานเนาะ
แม่น
แม่น แบบพบปะสังสรรค์กันกับ
แม่น แม่น แม่น
อ้ายน้อง แล้วก็
แม่น
ทีมงานเนาะทุกคนแม่น
แม่น
ก็ฝากติดตามเนาะ แล้วก็ให้กำลังใจ
ครับ
ช่องสายัณบ้านม่วงจ้า
จ้า แล้วไอ้ช่องของน้องปรารถนาช่องหยัง บอกพี่น้องหน่อย
กะช่องสาวคำม่วนเมืองลาวทุกคน
สาวคำม่วนเมืองลาว โดย เด้อพี่น้องเด้อ
ฝากติดตาม
สาวคำม่วนเมืองลาวเนาะ
สาวคำม่วนเมืองลาวจ้า
จ้า โอเคครับ ขอบคุณครับ
โดย สบายดี
จ้า